อัปเดตข่าวใหม่ให้ทราบกันทั่วไทยค่ะวันนี้นะคะสำหรับตัวแทนซิม K4 นะคะท่านไหนที่เปิดแพ็กเกจตู้หนึ่งสิทธิ์นะคะสามารถร่วมลุ้นรับ รถไปใช้งานค่ะเพื่อนๆรุ่น BMW รวมทั้งนะคะ รถกระบะเพื่อตะลุยทำงานและมีสิทธิ์ลุ้นรับคอนโดหรูใกล้ที่พักทำงานได้แบบสบายเลยค่ะ นั่งรถไปกลับจะได้สะดวกนะคะพร้อมลุ้นรับทองนะคะและก็ของรางวัลจับแจกมากมายนะคะร่วมกับมาดามบอสเตซิม K4 ค่ะ ร่วมลุ้นรับจับฉลากในงานครบรอบหนึ่งปีเคที่ปันสุขซึ่งจะจัดในเร็วๆวันนี้พร้อมประกาศให้กับเพื่อนๆรับทราบโดยทั่วกันค่ะอย่าลืมนะคะท่านไหนที่ใช้ซิมไม่เลิกอยู่แล้วนะคะเน็ตดีเน็ตทำเงินเน็ตสร้างรายได้มาใช้เน็ตของซิม K4 กันค่ะพวกเรา มีรายได้ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมายเลยค่ะเพื่อนๆปีนี้ค่ะ